รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับสัปดาห์นี้นะครับผมนี่อื้อหือเตรียมกิจกรรมสนุกๆนะครับร้านอาหารที่มีอาหารอร่อยๆและที่พักบรรยากาศสบายวิวสวยๆให้ทุกคนได้ติดตามกันติดตามได้ในรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับแน่นอนเลยผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้นะครับนั่นก็คือทุเรียนราชาแห่งผลไม้นะครับวันนี้นะครับจัดเต็มให้ทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กันที่ ทุเรียนแลนด์นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับไปฟาร์มทุเรียนนะครับจะพาทุกคนไปชิมทุเรียนกันรสชาติจะเป็นยังไงผมจะมาบรรยายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามบอมมาได้เลยครับตามมาครับ คุณครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในสวนทุเรียนของทุเรียนแลนด์นะครับกับผู้จัดการฝ่ายการท่องเที่ยวนะครับพี่อุ๋ยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่อุ๋ยครับ เนื้อที่ของสวนทุเรียนนี่ ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ไร่ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ไร่โอ้โหนี่อลังการมากคุณผู้ชมท่านสมมุติเห็นข้างหลังผมนะครับนี่
ใช่ค่ะ
เต็มต้นเลย <laughs> อันนี้คือพร้อมตัดหรือยังครับพี่อุ๋ย
พร้อมตัดแล้วค่ะ วันนี้เราจะตัดพอดีค่ะเป็นอันนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะคะ
ตัดพอดีเลยนะ
ที่เห็นอยู่ด้านหลัง
ครับผมเดี๋ยวว่าก่อนที่จะไปตัดกันนะครับขอถามความรู้เกี่ยวกับทุเรียนกับพี่อุ๋ยหน่อยดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ในปีหนึ่งนะครับ ฤดูกาลของทุเรียนนี่คือช่วงเดือนไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นช่วงเอ่อเมษาถึงเดือนมิถุนา
เดือนเมษาถึงเดือนมิถุนา
ถึงเดือนมิถุนาใช่ค่ะค่ะ
อย่างในทุเรียนแลนด์เนี่ยมีกี่สายพันธุ์ของทุเรียนครับ
เอ่อทุเรียนแลนด์ปลูกไว้ทั้งหมด สี่สิบสี่ สายพันธุ์ค่ะเรามีใช่ค่ะ
สี่สิบสี่สายพันธุ์
เราอนุรักษ์พันธุ์โบราณไว้ด้วย อย่างเงี้ยค่ะอาทิเช่นพวกกบชายน้ำ
อ๋อเหรอครับ อ่าครับ
แล้วก็ตอนนี้ของจันทร์ที่ว่าดังๆก็จะมีอีกอย่างนวลทองจันทร์
โอ้ยไม่เคยได้ยินเลย
นวลทองจันทร์ก็จะเป็นอ่าทุเรียนสายพันธุ์ระหว่างหมอนทองกับพวงมณีผสมกัน
อ๋อพวงมณีผมเคยได้ยิน
รู้จักพวงมณีอ่าได้ค่ะ
อ๋อ เอาละครับถึงเวลาที่เราจะไปดูแล้วครับว่าต้นทุเรียนแบบใกล้ชิดนะเพราะว่าเวลาสมมติว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในในจังหวัดที่ปลูกทุเรียนคงไม่มีทางเห็นได้ง่ายๆอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราไปดูกันเลยนะครับกับพันหมอนทอง
พันหมอนทองค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่อุ๋ยพาไปเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
มาเลยครับคุณผู้ชมตามมาคุณผู้ชมครับนี่นะครับต้นทุเรียนพันหมอนทองอย่างต้นต้นนี้อายุกี่ปีครับพี่อุ๋ยครับ
ต้นนี้อายุอยู่ที่ประมาณเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
ค่ะ
เอ่อต้องใช้เวลาในการปลูกกี่ปีถึงจะออกออกผลออกมาครับ
ถ้าตามหลักโดยทั่วไปที่ว่าทุเรียนเราบำรุงดีแล้ว ห้า ปีเราสามารถ เขาสามารถให้ลูกได้แล้ว
ไปเราไปตัดทุเรียนกันครับทุกคนครับโอ้
ใช่ค่ะ อ่า คือเขาจะสะบัดแล้วก็ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากการเคาะฟังเสียงของทุเรียนแล้วนะครับพี่อุ๋ยบอกว่าวิธีการดูว่าทุเรียนพร้อมทาน
ใช่ค่ะ
คือคือแบบไหนครับ
ก็คือสังเกตที่หนาม
ครับ
หนามจะห่างแล้วจะมีร่องสีน้ำตาลเห็นไหมคะ
อ่าอันอันนี้อ่าร่องสีน้ำตาล
อันนี้ อันนี้คือลักษณะของหมอนทองนะคะ
ครับ
แล้วหนามจะต้องแห้ง หนามจะไม่สด
หนามจะต้องแห้งคืออ๋อมันออกเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะแห้งๆ ใช่ ใช่ค่ะ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย
ครับผม
แล้วร่อง ร่อง ร่องของหนามเนี่ยจะชัด
มา
ค่ะ
อยากลองกินแล้วครับพี่อุ๋ยครับ
ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ลอง
ครับ
ลูกนี้นะคะเขาบอกสุกในปิง
อ่าฮะ
เดี๋ยวมาลองดูกัน
ถ้าแบบนี้คือโอ้นี่อันนี้คือห่างมากแล้วก็ตัวหนามนี่คือเริ่มแห้งแล้วแปลว่าทานได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างทุเรียนอย่างเงี้ยมีเขาเรียกว่าแมลงที่จะมาทำลายเขาไหมครับ
มีค่ะ ช่วงที่ว่าเป็นลูกอ่ะบางทีอ่ะ
ครับ
พวกเพลี้ยแป้ง
อืม
ไรแดงเกาะไปอย่างเงี้ยมีค่ะ
ครับ
มี
อ๋อมีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนศัตรูพืชทั่วๆไป
ครับผม
ค่ะ รุ้น รุ้น รุ้นพี่วัด
มา
นะค่ะ อันนี้ก็เนื้อ่ก็กำลังดี
นี
จะหามๆ
ครับผม
จะกรอบนิดๆค่ะ
นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่มาถึงสวนทุเรียนทั้งทีนะครับต้องกินทุเรียนที่
ก็ต้องได้ชิม
หล่นจากผลพอดีที่ตัดจากผลพอดีนี่ให้ดูครับคุณผู้ชม
ใช่ ก็จะเริ่มเพิ่ม เดี๋ยวผ่าเลยก็ได้ให้เขาชิม
อืมสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับอยากจะขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มาจังหวัดจันทบุรีนะครับสวนทุเรียนแลนด์
ค่ะ
เปิดช่วงหน้าทุเรียนถึงเดือนมิถุนายน
ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้นะครับที่สร้างรายได้ให้ประเทศไทยอย่างมหาศาลเลยใครที่สนใจนะครับแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับแล้วก็ช่วงหน้าเห็นพี่อุ๋ยบอกว่าที่นี่มีร้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
มีอาหารที่แปรรูปจากทุเรียน
เมนูที่เกี่ยวกับ ใช่ค่ะ
เฮ้ยน่าสนใจมาก
ทั้งทั้งเป็นทั้งอาหารคาวหวาน แล้วก็เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ เครื่องดื่ม
อ่ะอยากรู้แล้วครับเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ
เดี๋ยวตามขึ้นไปดูกัน ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่ชอบกินทุเรียนโอ้โหแต่ว่าช่วงหน้านะครับเราก็ยังอยู่ที่นี่ที่เดิมนะครับจะพาไปกินอาหารอร่อยๆเขาบอกว่ามีเมนูจากทุเรียนเหมือนกันจะน่ากินขนาดไหนนะครับช่วงหน้าเจอกันครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เดินสวนทุเรียนเสร็จแล้วนะครับแน่นอนว่าที่สวนทุเรียนแลนด์เขามีร้านอาหารให้เรากินด้วยนะครับพี่อุ๋ยก็ยังอยู่กับเราครับผม
ค่ะ
พี่อุ๋ยครับ เมนูนี้โอ้โหอลังการมากเลยอยากจะให้พี่อุ๋ยเนี่ยแนะนำอาหารให้พวกเราได้รู้กันหน่อยแล้วกันครับ
อันแรกเลยนะคะถ้ามาเมืองจันทร์เนี่ยจะต้องกินก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดกุ้ง
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์
ค่ะ
เส้นจันทร์ผัดกุ้งอันนี้ใช่ผัดไทยหรือเปล่าครับ
ค่ะ เอ่อไม่ใช่ค่ะมันจะเป็นอ่าน้ำที่ว่าอันนี้เราทำน้ำซอสเพื่อมาผัดกับเส้นก๋วยเตี๋ยวจะไม่เหมือนผัดไทยถ้าเป็นผัดไทยอ่าจะเห็นว่าจะมีพวกเต้าหู้
ไม่เรียกไม่ใช่ผัดไทย ครับ อ๋อ อ่าใช่ใช่ครับ
เต้าหู้แล้วก็ถั่วลิสงคั่วแต่อันนี้เราไม่ต้องปรุงรสอันนี้เราปรุงมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ เมนูที่สองข้างๆผมเลย
เมนูที่สอง อันนี้ก็จะเป็นอ่าปูนิ่มคั่วพริกเกลือ
ปูนิ่มคั่วพริกเกลือนะครับนี่อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองทานดูเราจะใช้ปูนิ่มมาทอดทั้งตัวเลย
ที่ ครับ
ค่ะแล้วก็ผัด พริกเกลือแล้วก็มาราดเมนูที่เป็นส่วนผสมที่มีเนื้อทุเรียนผสมด้วยสปาเกตตี้แกงเขียวหวานทุเรียนไก่ค่ะเป็นแกงเขียวหวานรสชาติไทยๆแล้วก็จะมีเนื้อทุเรียนที่เราทำไปนำไปทอดแล้วก็มาผสมกับแกงเขียวหวานใช่ค่ะ
อ่า เมนูต่อไปเลยครับพี่อุ๋ยครับ
เมนูต่อไปเดี๋ยวเป็นข้าวคลุกพริกเกลือค่ะก็คือของเราที่แตกต่างก็คือข้าวเนี่ยเราผสมพริกเกลือในข้าวอยู่แล้วเราเราผสมกุ้งฝอยลงไปด้วย ค่ะเพราะว่าทั่วๆไปจะผสมแค่พริกเกลืออย่างเดียวแต่อันนี้เราผสมกุ้งไปด้วยเพื่อความกลมกล่อมแล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นข้าวผัดพริกขิง
อืม ครับผม
Durio น้ำพริกแกงเป็นอ่าเป็นน้ำพริก แกงเผ็ดอะค่ะแต่ว่าอันนี้เราจะใส่เนื้อกุ้งแห้งผสมลงไปด้วยในน้ำพริกแกงมันก็จะทำให้รสของข้าวเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้นก็ใกล้ๆตรงนั้นเป็นเมนูเพื่อสุขภาพก็คือจะเป็นเมี่ยงหมูอบ
ครับ อ๋อ เส้นหมี่ อ๋อ เมี่ยงหมูอบนะครับ
ค่ะ น้ำเมี่ยงก็จะเป็นน้ำที่เราเคี่ยวมาจากน้ำตาล
ครับ
ค่ะแล้วก็จะผสมเกลือผสมอะไรลงไปค่ะมันก็จะออกรสชาติหวานๆหน่อยเค็มๆหวานๆค่ะ
หวานหวานหน่อยใช่ไหม
ทานคู่กับหมี่ข้าวกล้อง
ครับ
ค่ะ
เมนูอาหารคาวเมนูสุดท้ายครับพี่อุ๋ย
อันนี้จะเป็นพิซซ่า
อ่า
พิซซ่าจะเป็นอันนี้เราใช้เนื้อทุเรียนแป้งพิซซ่าเราก็คืออันนี้เป็น
ครับ
homemade อันนี้เราจะผสมกับสตรอเบอรี่
โอ้มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรออ๋อเหรอครับ
แยมสตรอเบอรี่ใช่ค่ะให้ออกเปรี้ยวๆตัดเนื้อทุเรียนหน่อย
นอกจากพิซซ่าทุเรียนแล้วนะครับก็ยังจะมีขนมหวานอีก
ค่ะ
อันนี้คือ
คือโทสทุเรียนค่ะ
โทสต์ทุเรียน
ค่ะโทสทุเรียนก็คือกินกับเนื้อทุเรียนสดๆแล้วก็จะมีไอศครีมทุเรียนที่เป็น homemade เหมือนกันแล้วก็จะเป็นตัวนู้นค่ะเครปข้าวเหนียวมูนอัญชัน
ใน ครับ อืม ข้าวเหนียวมูนอยู่ไหน
มันจะเป็นแป้งเครปแบบเป็นเบเกอรี่แต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวมูนผสมน้ำอัญชัน
ครับนอกจากเอ่อเมนูที่ผสมเนื้อทุเรียนลงไปแล้วนะครับก็ยังมีเมนูน้ำปั่นที่นี่ที่ สีสันอลังการมาก
ค่ะ
มีมีเมนูอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็น กาแฟทุเรียนเราทำเป็นฟรีซดรายแล้วเราก็มาปัดเป็นผงแล้วก็ผสมลงไปในกาแฟ
ครับ อ๋อ เมนูอื่นมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำมังคุดสกัดเย็นนะคะที่เราทำเอง
ครับ
ก็คืออันนี้จะใช้เนื้อมังคุดล้วนๆเลยแล้วก็จะเป็นชาเขียวเนื้อสำรอง แล้วก็กาแฟน้ำลำไยนะคะแล้วก็จะเป็นชาไทยครีมชีส
อร่อย
เป็นไงคะ
มีความกลิ่นมันๆของทุเรียนอยู่ข้างในครับพี่อุ๋ย
ค่ะ
อันนี้แนะนำเลยนะครับผมว่าอร่อยอร่อยเลยอร่อยเลย แล้วก็มีปิดท้ายเป็น
ปิดท้ายเป็นสลัดผลไม้ค่ะ
สลัดผลไม้ อันนี้ไม่ไม่มีไม่มีทุเรียนเนาะ
ค่ะก็คือ ไม่ไม่มีค่ะสลัดผลไม้จะอันนี้เมนูสำหรับคนที่ไม่ทานทุเรียน
ไม่มี ครับ ก็นี่เลยนะครับ Durio นะครับ Cafe and Bistro นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบทุเรียน แต่ถ้าใครไม่กินทุเรียนนะครับ ก็สามารถมาที่นี่กินข้าวส่วนอื่นได้
ได้ค่ะ
มีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับให้เลือกนะกว่าร้อยเมนูเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าช่วงหน้านะครับ เห็นว่าที่นี่เปิดบ้านพัก
ใช่ค่ะ
มีที่พักให้กับคนที่อยากจะมานอนท่ามกลางสวนทุเรียนได้นอนด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่อุ๋ย
เดี๋ยวพี่พาไป
พี่อุ๋ยพาไปด้วย
ค่ะเดี๋ยวทานให้อิ่มท้องก่อน
ครับผม
ค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้องเลยครับพี่อุ๋ยเรื่องนี้นะครับอ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านพักของที่นี่กันนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วก็ติดตามกันครับ
เป็นอีกกิจกรรมเพื่อสังคมของคณะอาจารย์และนักศึกษาหลักสูตรปริญญาโทบริหารจัดการองค์การ มหาวิทยาลัยเกริก ในโครงการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาผู้นำยุคใหม่มาฝากค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยเกริกโดยโครงการการจัดการองค์การเนี่ยนะครับเราได้สละปัจจัยนะครับเล็กๆน้อยๆประมาณแสนกว่าบาทนะครับซึ่งแบ่งออกมาเป็นการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะครับไม่ว่าชุด พี พี อี นะครับและก็ในเรื่องของแมสเรื่องของหน้ากากอนามัยและก็เรื่องของเชลต่างๆนะครับ มีพี่ๆพยาบาลเนี่ยคืนนี้ไม่ได้นอนกันเลยนะครับไปอยู่ภาคสนามแล้วก็กลับมารับของเนี่ยนะครับก็ถือว่าวันนี้ในการสละของบุคลากรทางการแพทย์ตั้งแต่ผู้ช่วยพยาบาลพยาบาลคุณหมอและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารต่างๆเนี่ยนะครับเราผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ให้กำลังใจสิ่งเหล่านี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ชมรายการเนี่ยนะครับได้ตระหนักรู้ตระหนักคิดนะครับร่วมกันคิดสักนิดในการรักษาความสะอาดในการที่ดูแลตัวเองและดูแลครอบครัวนะครับเราถือว่าเราจะป้องกันครั้งนี้และเป็นกำลังใจให้กันถึงที่สุดนะครับขอบพระคุณมากครับ
ก็วันนี้ผมและก็นักศึกษารวมถึงอาจารย์ก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมพิเศษ ถึงแม้ว่าจำนวนเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่อย่างน้อยภาพที่ออกไป ก็น่าจะเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลาย ๆ หน่วยงานหลาย ๆ องค์กรเอกชน ที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะสนับสนุนและให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์แนวหน้าของเราแน่นอนครับก็คือบุคลากรทางการแพทย์ ถ้าเราทุกคนส่งกำลังใจให้แน่นอนครับ บุคลากรทางการแพทย์ก็จะมีกำลังใจ แล้วก็จะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ต่อไป ขอขอบคุณครับ
กินทุเรียนไปแล้วนะครับ เมนูทุเรียนทางสวนทุเรียนแลนด์เนี่ยเขาก็จัดให้เต็มที่เลย ใครที่สนใจนะครับต้องมาด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่าใกล้หมดหน้าทุเรียนแล้ว ช่วงหน้าครับผมก็มีที่พักนะครับ ในสวนทุเรียนแลนด์มาให้ทุกคนได้ดูกันว่าบรรยากาศของเขาเนี่ยจะดีขนาดไหน ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เข้าสู่ช่วงที่สามนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ เราก็ยังอยู่กันที่สวนทุเรียนแลนด์นะครับกับพี่อุ๋ย
ค่ะ
พี่อุ๋ยครับ นอกจากสวนทุเรียน พันสองร้อย ไร่
ค่ะ
ร้านอาหารที่มีอาหารที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมาก ที่นี่ก็เปิดเป็นบ้านพักให้คนเข้ามานอนเล่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เอ่อบ้านพักก็จะสองปีเหมือนกันค่ะที่ว่าให้เข้าพักนะคะ
สองปี ครับก็ถือว่าไม่ไม่นานมาก
ค่ะ ไม่นานใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่ห้องพักครับ
เอ่อที่ห้องพักของเราของทุเรียนแลนด์นะคะเราจะมีบ้านพักหนึ่งหลังแล้วภายในหลังเดียวกันหลังเนี้ยที่เรานั่งอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
ครับ ก็คือที่ที่เราอยู่ตอนนี้ ครับ
ก็จะแบ่งออกเป็นห้าห้อง
ครับ
นะคะสี่ห้องก็คือจะเป็นห้องน้ำในตัว
อ่า
ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นเอ่อหนึ่งห้องก็จะเป็นห้องน้ำที่ต้องใช้ด้านนอก
อ๋
ค่ะ
ครับผมก็คือมีมีทั้งหมดห้าห้อง
แล้ว ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าสมมติมาสองคนจองแค่ห้องเดียวก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อก็สไตล์ออกแนวโฮสเทลโฮสเทลหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อสี่ห้องที่บอกเหมือนกันราคาเท่ากันไหมเอ่ย
เอ่อสี่ห้องมันก็จะมีสามห้องที่ว่าสำหรับนอนสองท่านจะเป็นราคาพันสามถึงพันห้าร้อยบาทแล้วก็จะมีห้องสำหรับครอบครัวที่นอนได้สี่ท่าน
ครับ ครับ ครับ
ห้องนี้จะอยู่ที่สองพันสี่ถึงสองพันแปดร้อยบาท
แล้วก็มีห้องสุดท้ายที่บอกว่าอยู่ตรงนี้
ห้องสุดท้ายห้องนี้ก็คือใช้ห้องน้ำตรงห้องโถงก็จะอยู่ที่ราคาแปดร้อยถึงเก้าร้อยบาทราคานี้นะคะน้องปอมพร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะ
ครับ พร้อมอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
เฮ้ยสองคน
ใช่ค่ะสองคน
ทำไมถูกเงี้ยได้กำไรไหมครับพี่อุ๋ย
ได้อยู่ค่ะ
<laughs> ได้อยู่นะ
<laughs> ได้อยู่ค่ะ
ครับแต่ว่าคราวเนี้ยหลายๆคนคงอยากจะเอ่อคงสงสัยนะครับอย่างเช่นไม่ว่าการฤดูของทุเรียนมีแค่สามเดือนต่อปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านพักนี้เปิดตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าครับ
บ้านพักเปิดตลอดทั้งปีค่ะ
อ๋อที่พักเปิดตลอดทั้งปีเลย
ใช่ค่ะในส่วนของโซนร้านอาหารก็คือในส่วนของสวนเนี่ยคือช่วงการเก็บเกี่ยวเนี่ยคือสามเดือนนี้เมษาถึงมิถุนาแต่ว่าสวนเนี่ยเปิดตลอดทั้งปีถามว่าลูกค้ามาดูอะไรลูกค้าก็จะมาดูอ่าบรรยากาศธรรมชาติรอบๆข้างแล้วก็ขึ้นไปบนร้านกาแฟอย่างบนร้านกาแฟตั้งกี้ที่ที่พาคุณป๊อบขึ้นไปที่ไปทานอาหารก็จะเห็นว่าที่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่นี่ก็คือเอ่อพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะคะก็คือเป็นที่เคารพบูชาของประชาชนแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของที่สวนทุเรียนแลนด์
อืม ที่นี่นอกจากมาดูสวนทุเรียนแล้วมีกิจกรรมอะไรให้นักท่องเที่ยวทำไหมครับพี่
ก็กิจกรรมที่น้องบอบเล่นไปเมื่อกี้ก็จะเป็นใช่ค่ะกิจกรรมประจนภัย zipline ค่ะแล้วก็ขึ้นไปชมสวนถ่ายรูปอะไรพวกนี้ค่ะบนร้านอาหารร้านกาแฟที่เราจะมีชิงช้าสวรรค์ด้วย
ซิปไลน์ ครับอือฮึๆ ครับ
เราก็จะมีอ่าบันไดสวรรค์เราก็จะเป็นมุมสวยๆธรรมชาติประมาณนี้ค่ะให้ลูกค้าได้ได้ถ่ายกัน
อืม ที่ผมขอแอบถามหน่อยครับถ้าสมมุติมีคนที่อยากจะมาพักที่นี่อยากลองเก็บทุเรียนพี่อุ๋ยจะให้ไหม
ค่ะ อยากลองเก็บทุเรียนถามว่าให้ไหมอันนี้เราให้ไปดูได้
อืม ให้ไปดู
แต่อย่างที่ที่น้องบอมไปลองเมื่อกี้
เออ
คือ
อันตรายนะต้องต้องชำนาญนะ
พวกนี้อันตรายค่อนข้างคือเขาต้องใช้ความชำนาญถ้าเป็นแบบลูกค้าทั่วไปที่ไม่เคยอย่างเงี้ย
อืมอาจจะอันตราย
คือทางเราจะไม่อนุญาตใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า
ครับ
ก่อน
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มาเที่ยวที่สวนทุเรียนแลนด์นะครับก็เชื่อฟังอ่าคำพูดของเจ้าหน้าที่แล้วกันเนาะ
ค่ะก็ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ค่ะที่เขาจะพาเราขึ้นเพราะว่าเราจะได้ปลอดภัยด้วยเที่ยวอย่างสนุกแล้วก็ปลอดภัยกลับไป
ครับผมท้ายที่สุดนี้แล้วครับถ้าสมมุติมีนักท่องเที่ยวนะครับที่ดูรายการของเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมาที่สวนทุเรียนแลนด์
ค่ะ
มาได้ทางไหนบ้างครับพี่อุ๋ยครับ
เอ่อการในในเรื่องของการเดินทางใช่ไหมคะ
การเดินทางครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะก็คือ มอเตอร์เวย์แล้วก็ออกมาเส้นสระแก้ว
ครับ
จันทบุรีสระแก้วค่ะจากจุดใหญ่ๆเลยคือตลาดผลไม้ปากแซง เลี้ยวซ้ายมา
ครับ
จากปากแซงมาที่เนี่ยหกกิโลเมตรแล้วก็ยูเทิร์นแค่นั้นนะคะ
ครับผมง่ายๆแค่นี้ก็ถึงที่สวนทุเรียนแลนด์แล้วนะครับคราวนี้ถ้าสมมุติอยากจะพักที่นี่ล่ะ
ค่ะ ถ้า
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
อยากจะพักที่นี่ทางเรามีเพจนะคะก็จะมีเพจ Facebook ก็จะพิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าสวนทุเรียนแลนด์จันทบุรีภาษาไทยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ inbox เข้าไปเดี๋ยวเขาจะมีแอดมินอ่ะคอยส่งห้องพักให้ดูแล้วก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับสวนทุเรียนแลนด์นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเข้าทาง ไลน์ แอด Durian Land นะคะก็จะมีแอดมินคอยตอบส่งรูปภาพห้องพักอะไรเงี้ยรายละเอียดต่างๆให้ท่านดูเหมือนกันสามารถติดต่อได้เข้ามาสองช่องทางแล้วก็จะมีเบอร์โทรให้อยู่ในเพจนั้นท่านสามารถที่จะ walk in เข้ามา
ครับ
หน้าสวนได้เลยก็ได้ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่อุ๋ยมากๆเลยนะครับพาเราเที่ยวพาเรากินพามาดูที่พักที่นี่อีกนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่อุ๋ยครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
และแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอโตไลฟ์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ และสำนักงานกสทชนะครับสัปดาห์หน้านะครับวันพุธหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนในประเทศไทยนะครับต้องติดตามกันนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า